ตัวกล้องเนี่ยสามารถที่จะหมุนแล้วก็เงยหน้าได้ปรับมุมได้นะครับเราสั่ง control ตรงนี้ได้เลยหมุนทางซ้ายอยากจะดูน้องหมานะครับจะมาทางขวาเพื่อที่จะมาดูลานจอดรถหรือจะเป็นลักษณะของประตูหน้าบ้านตรงนี้ก็ทำได้โอเคแล้วก็หมุนได้รอบตัวเลยหมุนดูมุมต่างๆในบ้านได้นะครับก็เรียกว่ามีตัวเดียวคุ้มสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นกับกล้อง Hikvision นะครับแล้วเริ่มต้นกับกล้องวงจรปิดที่เป็นระบบ IP Camera แบบนี้นะครับเราสามารถตั้งเรียกว่า preset ได้ทีนี้เราตั้งไว้แล้วก็เราสามารถลองกดให้กล้องมันหมุนเป็นอัตโนมัติได้เลยใน preset ที่เราตั้งไว้เรียกว่าฟีเจอร์ที่ได้กับฟังก์ชันที่สามารถทำได้กับราคาเนี่ยเรียกว่าคุ้มและคุ้มมากๆนะครับเพราะตัวนี้อาจจะราคา นะครับก็เรียกว่าถ้าใครอยากได้กล้องไปติดหน้าบ้านแล้วเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็มีแอปที่มันเสถียรเนี่ยก็แนะนำเลย Hikvision ตัวนี้ สวัสดีครับอยู่กับช่างบิ๊กติ๊สกล้องนะครับวันนี้พามาแนะนำเจ้าตัวกล้องที่อยู่บนหน้าผมนี่คือของ Hikvision เป็นกล้อง PT สามารถหมุนและหมุนได้รอบตัวแล้วก็สามารถเงยหน้าขึ้นได้ด้วยนะครับตัวนี้ชื่อรุ่น DS-2DE2C 400MWG-E นะครับสเปคของเขาก็จะมีเรื่องของเลนส์ที่กว้างถึง 2.8 มิลลิเมตรนะครับทำให้ในมุมที่ภาพเป็นกว้างความละเอียดเขามาให้มาถึง 4 ล้านเมกะพิกเซลนะครับนอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วยังมีฟีเจอร์แจ่มๆอีกก็คือเรื่องของ Smart Hybrid Light นะครับสามารถทำสีทำแสงกลางคืนได้ทั้งแบบอินฟราเรดแล้วก็เป็นแบบ warm light นะครับก็ทำให้ได้ภาพที่เป็นภาพขาวดำได้ด้วยแล้วก็เป็นภาพที่เป็นภาพสีได้ด้วยเดี๋ยวจะเป็นฟีเจอร์นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเล่นให้กันดูอีกทีนึงนอกเหนือจากเรื่องนี้ตัวกล้องเขาเนี่ยก็จะมีเรื่องของไมค์ในตัวนะครับมีลำโพงในตัวนะครับสามารถทำ two way talk ได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยตัวกล้องสามารถยังแยกได้แยกเรื่องของคนได้แยกรถได้นะครับก็ทำให้เวลาไปจับคู่กับตัวเครื่องบันทึกที่เป็น Full Sense อะไรพวกนี้ก็สามารถทำคลิปสั้นที่เป็นคนในจังหวะนั้นมาได้เลยแล้วก็รถในจังหวะนั้นได้เลยนะครับรวมถึงทั้งสามารถทำ Smart Tracking ได้ด้วยนะครับสามารถถ้าสมมุติว่าเราตั้ง Object ไว้ว่ามีคนเข้ามาในรูปแล้วให้เขาหมุนตามให้ภาพมันหมุนตามเนี่ยก็สามารถทำได้ฟีเจอร์ทั้งหมดนี้นะก็คืออยู่ในตัวนี้ตัวเดียวเลยแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเปลี่ยนติดตั้งแทนตัวกล้องเก่าคุณภาพจะออกมาเป็นยังไงผลงานจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราติดตามชมต่อได้ในคลิปเลยครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราพามาดูสถานที่ติดตั้งจริงนะครับตรงนี้ข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นกล้องรุ่นเก่าที่เป็นกล้องของ Hikvision เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นกล้องที่มีความละเอียดประมาณ8ล้านและเป็นเลนส์กระบอกเฉยๆนะครับก็ทีนี้ปัญหาที่ใช้งานเราอยากได้มุมที่มันหลากหลายมากขึ้นนะครับมีไมค์มีเสียงด้วยบางทีเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยเราอยากจะตามหาว่าน้องอยู่ตรงไหนของบ้านอะไรเงี้ยเราสามารถส่งเสียงผ่านตัวกล้องนี้ออกมาก็ได้เรียกน้องออกมาก็ได้แล้วก็สามารถ tracking หมุนกล้องตามน้องดูว่าน้องไปอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเล่นกับน้องได้นะครับไม่ให้น้องเหงาตอนนี้กล้องใหม่อยู่ตรงนี้แล้วแล้วก็กล้องเก่าอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมจะขึ้นเข้าไปทำการถอดลงมาก่อนแล้วก็จะอาจจะเปลี่ยนจุดติดตั้งใหม่นิดหน่อยนะครับแล้วเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยเราก็จะติดตั้งกับตัวกล้องตัวใหม่ให้ดูนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันต่อได้เลย สักพักมันจะเริ่มหมุน มาติดตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็จะสแกนตัวกล้องเข้าไปในระบบในมือถือผ่านแอปที่เรียกว่า Hik-Connect นะครับเปิดแอปขึ้นมาเลือกโปรแกรมสแกน QR Code นะครับแล้วก็ Barcode Add เรียบร้อยกด Finish ทีนี้เราสามารถดูภาพผ่านตัวแอปได้แล้วนะครับขึ้นมานี่ นอกเหนือจากเรื่องนี้เราสามารถหมุนมันได้นะครับแล้วกดเข้าเมนูที่เป็น PT Control PTZ Control อย่างเช่นเราจะหมุนไปทางซ้าย หมุนไปเลยนี่ ภาพเขาก็จะปรับสีปรับอะไรให้สวยขึ้นมานะครับนี่ อย่างนี้อยากจะก้มลงหน่อยใครอยู่ใต้กล้องบ้างอะไรอย่างนี้เห็นบันไดครับที่เราไปติดตั้งแล้วนะครับยกขึ้นมา หรือเราจะกำหนดเป็น preset ไว้ก็ได้เช่นมุมนี้เป็นมุมที่น้องหมาเราอยู่ เราก็จะเก็บเซต preset นี้ไว้ก็ได้ แล้วก็ตั้งชื่อว่าชื่อปัง PANG ปัง นะครับสมมุติเรา ย้ายมุมไปที่อื่นย้ายไปที่อื่นเราสักครู่เน็ตมันค่อนข้างช้า ย้ายมุมไปแล้วเราย้ายมาดูรถละ ทีนี้อยากกลับมาดูปัง คลิกนิดนึง ตัวกล้องเขาจะซูมให้ทันทีเลยนี่นอนแล้วหรือเราอยากใช้อีกสักมุมนึงก็ได้มุม หน้าบ้านมุม front นี่แล้วก็ยกปรับไป อยากเห็นประตูหน้าบ้านกว้างๆเซตใหม่เซต2โอเค operation success set as preset ก็เป็น door นะครับ ทีนี้เราอยากดูปัง กดที่ปัง ปึ๊บกล้องขมุนมาเลย นี่มาตำแหน่งที่เราสนใจหรือไปดูดอดูประตู นี่ หมุนมาเลย นี่ประยุกต์ใช้ได้นะครับเรื่องของการ PTZ เรื่องการหมุนซูมสามารถปรับได้อีกอยากให้หมุนเร็วแค่ไหนก็ได้นะครับเมื่อกี้ยังหมุนมันอืดไปให้มันหมุนเร็วกว่านี้ก็ได้นี่ไปแล้ว กลับมาปังใหม่ กลับมาประตู ปึ๊บ โอเค Two Way Talk สามารถทำได้นะครับเราสามารถสมมติเราจะเล่นกับน้องปัง เราหาปังก่อน โอเคทีนี้เข้าที่แล้วเราก็กดปุ่มนี้ครับที่เป็นไมโครโฟน นะก็จะบน Two Way Talk จะเห็นว่ามันปุ่ม Two Way Talk ขึ้นแล้วคือตัวกล้องเองเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงของเขาที่อยู่ environment แล้วเราก็สามารถพูดไปได้ด้วยเช่นฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับปังปังอยู่ไหมปัง ฮัลโหลฮัลโหล โอเคก็จะประมาณนี้เราก็ได้ยินฝั่งนู้นด้วยนะครับแล้วก็พอพูดคุยโต้ตอบเสร็จแล้วก็กด End เดี๋ยวตรงนี้เราไป test เสียงให้อีกทีนึงว่าเสียงที่ออกลำโพงมันเป็นยังไงใช้งานได้ไหมนะครับไฟแจ้งเตือนทำได้ครับเช่นตั้งไฟได้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นฟีเจอร์การ custom เสียงที่เป็นเสียงแจ้งเตือนนะครับทีนี้เราเข้ามาในหน้าแอปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปที่เมนู setting ของเขานะครับแล้วก็ไปเลือก custom audio ตรงนี้นะฮะทีนี้ก็จะมีชื่อที่เป็นชื่อกล้องมานะครับกด next ทีนี้เนี่ยมันจะมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเรามี audio file ที่เป็นไฟล์จากข้างนอกเราทำเสียงจากข้างนอกเข้ามาใส่ในนี้ก็ได้หรือเราจะใช้การอัดเสียงจากในโทรศัพท์ก็ได้นะครับถ้างั้นก็เราไปกดต่อที่ setting กดตรง start record สวัสดีครับติดต่อใครครับถ้าเป็นพัสดุสามารถวางไว้หน้าบ้านได้เลยครับโอเคแล้วเราก็ตั้งชื่อคลิปผมตั้งเป็น welcome พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บเราสามารถสั่งให้ตัวกล้องที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยส่งเสียงได้ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือเราสามารถประยุกต์ใช้ไปติดตั้งที่หน้าบ้านก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะเป็นภาพมุมรั้วทำงานร่วมกับเรื่องของ motion detect ถ้ามีคนมาหน้าบ้านเราก็สามารถใช้คลิปเสียงนี้ในการบอกหรือแจ้งเตือนไปทางผู้ที่มาหน้าบ้านของเราได้นะครับก็ประมาณนี้อื่นๆก็จะมีเรื่องของทำเสียง two way talk ได้นะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะลองอัดเสียงแล้วก็ลองฟังเสียงจากตัวในคลิปดูนะครับโอเคทีนี้เรามาลองเล่นกันต่อกับตัวกล้องตัวนี้นะครับก็ตัวกล้องเนี่ยสามารถที่จะหมุนแล้วก็เงยหน้าได้ปรับมุมได้นะครับก็อย่างที่ผมจะทำให้ดูตรงนี้เราสั่ง control ตรงนี้ได้เลยหมุนทางซ้ายอยากจะดูน้องหมานะครับจะมาทางขวาเพื่อที่จะมาดูลานจอดรถหรือจะเป็นลักษณะของประตูหน้าบ้านตรงนี้ก็ทำได้โอเคแล้วก็หมุนได้รอบตัวเลยหมุนดูมุมต่างๆในบ้านได้นะครับก็เรียกว่ามีตัวเดียวคุ้มสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นกับกล้อง Hikvision นะครับแล้วเริ่มต้นกับกล้องวงจรปิดที่เป็นระบบ IP Camera แบบนี้นะครับเราสามารถตั้งเรียกว่า preset ได้ทีนี้เราตั้งไว้แล้วก็เราสามารถลองกดให้กล้องมันหมุนไปอัตโนมัติได้เลยใน preset ที่เราตั้งไว้ก็อย่างนี้ครับ นี่ตัวกล้องก็จะหมุนข้างหลังก็จะหมุนตามไปหาดูน้องหมานะครับ รวมถึงทั้งถ้าเราอยากให้เขาไปดูหน้าประตูเราอยากเช็คประตูตรงนี้กดเลย ไปแล้วครับ จะเป็นลักษณะนี้เรียกว่าฟีเจอร์ที่ได้กับฟังก์ชันที่สามารถทำได้กับราคาเนี่ยเรียกว่าคุ้มและคุ้มมากๆนะครับเพราะตัวนี้อาจจะราคาไม่เกิน 2,000 อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับก็เรียกว่าถ้าใครอยากได้กล้องไปติดหน้าบ้านและเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของโลกนะครับแล้วก็มีแอปที่มันเสถียรเนี่ยก็แนะนำเลย Hikvision ตัวนี้ Hikvision ตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยครับทาง BeeNAS ของเรานะครับในช่องทางต่างๆ เช่น LINE แอดของเราครับ @beenas นะครับหรือเบอร์โทรที่จะขึ้นตรงนี้นะฮะ Facebook นะครับ beenas.net นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กันได้นะครับรวมถึงช่องทาง YouTube ช่องทางนี้ BeeNAS Official นะครับฝากกดติดตามกันด้วยแล้วก็จะมีคลิปรีวิวคลิปกล้องคลิปอื่นๆตามมาเรื่อยๆนะครับก็วันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ